เฮ้ยก็ได้อยู่ว่ะ
ให้เบียร์จ๋าฉันมาและจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพลพรรคมิตรรักแฟนเบียร์จ๋าทั้งหลายนะคะกลับมาพบกับช่วงครัวเบียร์จ๋า ในวันนี้ค่ะ เรามีกับแกล้มอีกหนึ่งเมนูที่จะมาแนะนำกันนะคะ ชื่อไม่มีอ่ะแต่ว่าก็ตั้งตามภาษาของเรานั่นก็คือ ไก่อบ หมักคาเร ไก่อบไม่ใช่ ปีกกลางไก่ อบ หมักด้วย ผงกะหรี่
ครัวเบียร์จ๋าตอน ปีกไก่อบผงกะหรี่สุดจ๊าบ
เราลองทำแล้วเรารู้สึกว่าเชี่ย แต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบกะหรี่อ่ะไม่ชอบผงกะหรี่อ่ะแต่ตอนนี้ชอบแล้วเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่คือเสน่ห์ของมันจริงๆแล้วมันก็ทำออกมาเป็นกับแกล้มได้ดีมากๆด้วย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน วัตถุดิบในวันนี้นะคะก็คือปีกไก่กลางแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาผ่าด้วยให้เป็นชิ้นแบบกินง่ายๆเวลาเข้าไปอบแล้วก็เวลาแบบหยิบกินมันก็สะดวกปีกไก่กลางแล้วใช่ปะ กระเทียม ผงกะหรี่ มีเกลืออันนี้มันเป็นเกลือแบบเค็มน้อยอ่ะไม่เสริมไอโอดีนแล้วยังเป็นเค็มน้อยด้วยแล้วคือรสชาติมันจะอูมามิหน่อยเหมาะกับพวก ผลไม้ต่างๆที่จิ้มเกลือมะเขือเทศแช่เย็นแล้วก็มาจิ้มเกลือเกลือตัวนี้อร่อย แล้วก็เหมาะกับคนที่มือหนักอย่างเรานะคะ พริกไทยดำค่ะของหมักมันมีแค่นี้เองนะที่แนะนำไปอันนี้จะเป็น option เสริมใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่อันนี้จะเป็น พริกป่นญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าจริงๆคือเหมือนแบบเขาให้ใช้ chili pepper อะแต่ว่าเรามีแต่อันนี้เราก็จะใช้อันนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีเลมอนเอาไว้บีบตอนท้ายที่จะกิน ผ่าไก่ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ กระดูกนี่ อันนี้เราใช้ปีกไก่กลาง8ชิ้นนะน่าจะพอดีพอดีสำหรับ1เสิร์ฟ คิดว่า ถ้าไม่หิวจนเกินไป เราจะ จับดูกระดูกเพื่อที่จะดูทิศทางในการหั่น ไม่ให้มันแบบ ไปหั่นเข้ากระดูกชิ้นใหญ่แล้วมันหั่นยาก เนี่ยเข้าชิ้นใหญ่ ต้องลองดู โอเคเรียบร้อยจ้า ครบแล้วจ้ากึบก่อน เอาล่ะเรามาหมักผงคาเล3 ช้อนชา หอมๆกันไปเลย เกลือ ครึ่งช้อนชาก็น่าจะพอ พริกไทยดำ ครึ่งช้อนชา กระเทียม1 กลีบ หมดแล้วค่ะเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันโดย มือ ถาดเล็กไปปะเนี่ยขออนุญาต เปลี่ยนภาชนะ เพียงเท่านี้ค่ะเราก็จะหมักไว้ในอุณหภูมิห้องก็คืออุณหภูมิปกติไม่ต้องเข้าตู้เย็นเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนั่นเอง แค่นี้จบแล้วเดี๋ยวค่อยมาอบกัน อยากให้ทางบ้านได้กินมากเลยอะ แม่งหอมอะ มันต้องอร่อย นี่คือกลิ่นของกับแก้มที่แม้ว่าเรายังไม่ทำเราสามารถดมแล้วก็ แก้มเบียร์ได้ค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราหมักมาแล้วประมาณหนึ่งตามนาทีที่บอกไว้ก็คือต้องหมักครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะแต่ว่าเรามีเกินเล็กน้อยเพราะว่า ทำภารกิจอื่นอยู่นะคะก็ถึง เวลาที่ควรค่าแก่การ อัญเชิญปีกไก่ของเราเข้าเตาอบแล้วล่ะ ก็ให้ทำการ ฉีกฟอยล์ เพื่อลอง ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็หยิบมันจัดเรียง โอ้ยหิว หิว เมนูนี้ ค่ะ อ๋ออย่าลืมค่ะ ก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบนะคะทำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าลืมเปิดเตาให้ร้อนไว้ก่อน เพื่อที่จะ เข้าไปแล้วก็ทำการอบเลย หรือเรียกเป็นภาษาปากีสว่า preheat นะตอนนี้เราก็ กลับมาเรียงเจ้าปีกไก่ของเรา I'm so hungry เบียดหน่อยนะเพ่ชิดหน่อยนะเพ่ เฮ้ยก็ได้อยู่ว่ะ แต่ก่อนอื่น ผงกะหรี่อันนี้จริงๆค่ะแนะนำ แม่งหอมสุด โอ้เยอะนะเนี่ย หอมอ่ะ โอ้ เราใช้ความร้อนแบบ ด้านบนอย่างเดียวนะคะอบไปที่15 นาทีหมุนไป จะลองดู ก็คือไม่ได้กรอบมากหรอกแต่ว่า ยังให้ความ juicy โอ้ยหอมอะเวลี่ หอม แค่ภาพลักษณ์ยังดูดีแต่กลิ่นอะอยากให้ทุกคนมาได้กลิ่นมากเลยว่ามันหอม เราจะเสิร์ฟพร้อมเลมอนค่ะแต่ว่าแล้วแต่คนนะว่าชอบกินแบบบีบเลมอนไหม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าฝีมือในการทำเมนูนี้ เป็นยังไง ชิมก่อน ชิมแบบไม่บีบเลมอนก่อน ชิมแบบเดี่ยวๆ กะหรี่จัดมาก อร่อยเหอะ อร่อยขอชิมแบบบีบด้วย อร่อย คือกินเปล่าๆก็อร่อยเว้ยบีบมะนาวก็ดี บีบเลมอน แล้วคือเลมอนมันหอมอ่ะ ผงกะหรี่ก็หอม แต่สุดคือผงกะหรี่ คือ 15 นาทีในการ อบเมนูอันนี้เนี่ย มันยังทิ้งความเป็น juicy อยู่ ก็คือไม่แห้งเกินไป ข้างในยังแบบฉ่ำๆอยู่ อร่อย ทาน ดี คนที่ชอบเครื่องเทศ ยอมมือเหลืองเล็กน้อย Cheers อร่อย กดให้ผ่านค่ะ คำป้าย ก็ลากันไปก่อนนะคะสำหรับเมนูนี้ บ๊ายบาย ลากันไปด้วยการกินท่อนนี้ จอในวันนี้ขอเสนอ จุ๋ม จุ๋ม เสียงปอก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  น้องแจม แจม แจม อย่าเลิกลักดิเราอะ จอมมาเนี่ยดิ จอม นั้นมีน้องจอมอีกหนึ่งตัวนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเบียร์จ๋านะคะ แนะนำให้กดติดตามกดกระดิ่งรอเลยค่ะ